เดี๋ยวก่อนยกก่อนยกก่อน ยกก่อน
สวัสดีครับผมบ้าวกอบพบคอยรักสตอรี่ครับผม มื้อนี้ก็ หลังจากที่ผ่านไป2คลิปแล้วนะครับ ก็ได้เวลา กินข้าวนำกันแล้วจักหน่อย กินข้าวนำกันนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็ให้ท้ายคลิป ทอดแคบหมูแล้วก็แกงอุบของบ่าววินนะครับผม เดี๋ยวไปทักทายกับสมาชิกพี่ใหญ่ของเรากันนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชาติภูเขาไร้รักครับ
อาชาติถูกคอยรักครับผม
ครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจากทอดแคบหมูอะไรเสร็จก็เดี๋ยวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดละ
กินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม
ทอดแคบหมูยำหน่อไม้แล้วก็แกงอุ๊บ
ครับ
ของบาวิท
ครับ ครับครับ
มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง
เอาทักทาย สมาชิกอีกคนครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เหมือนเดิมบาวิทไร้รัก
วิทย์เราไหลรักเอ้ยแฟนคลับชอบคอมเมนต์เนี่ย
ต่อเลย
<laughs> ครับผมสวัสดีครับผมบาวีครับผม
โอ้วันนี้กับข้าวปลาเลอะครับ
มาเริ่มหมายถึงกับข้าวหลายๆบ่
ข้าวปลาเลอะ
หลายๆปลาเลอะ
เยอะแยะไม่ใช่
เยอะแยะครับ
ปลาเลอะปลา
หลาย
ผม
ไม่
ๆฮะ
ปลาเลอะบ่ได้มันใจปลาเลอะปลาเต๋อ
เอามามึง ไปเลย
ปลาเลอะปลาเต๋อ กินมากแต่
<laughs> ครับผมครับผมมาเมืองไอ้ผลงานของพวกเขาวันนี้ครับผม
โอ้โหครับ
ไอ้อันดับแรกเลย
อันนี้
นี่คือจุดที่เด็ดของเขาครับผม
ทอด ทอดแคบหมูเนาะ
นี่คือทอดแคบหมูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนอครับเนอเดี๋ยวมันกรอบไม่กรอบเดี๋ยวก็
เดี๋ยว
ชิมให้ดูโอ้ย
<laughs>
ปาดโถ
กรอบแต้อะ
กรอบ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 ครับ
กรอบแต้
กรอบครับผมกรอบมากนะครับผม
ใช่ใช่ อืม
รสชาติอร่อยมากนะครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเราจะมากินกันยังเนี่ยนะ
สุดยอดนะครับ
อันนี้
กินกับนี่กินกับ
ยำหน่อ
เมนู
กินกันนี่กินกันนี่กินกันนี่
อันนี้คืออะไรครับผมนี่
กินด้วยกันเนี่ยเพราะว่ามันจะคู่กันทางเหนือนะ
ครับผม
ทางเหนือเขาจะคู่กันแบบว่า ขอใจมือนะพี่น้องขอใจมือ
ครับ
แบบจะคุยแบบ
อันนี้คืออะไรครับผมนี่
ยำหน่อหรือว่าซุปหน่อไม้
ยำหน่อไม้ ยำภาษาเหนือเรียกยำหน่อไม้
ยำหน่อไม้แต่ว่าจะใส่น้ำปู
ภาษาอีสานก็
ซุป
ซุปหน่อไม้
ซุป
เหมือน
นะครับ
เนาะซุป
นะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ได้ใส่ข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า
ซุปหน่อไม้ ครับผมไม่ได้ใช้ข้าวคั่วครับผม
คล้ายๆแบบเป็นซุปของทางเหนืออย่างเงี้ยนะกินคู่กันครับ
ครับ
ป้าทำไรแป้นไม่หัน
ครับ เขาเรียก โอ
<laughs> ขอสักกำมาได้แก
้ยกรุบกรับกรุบกรับนะครับผมแคบหมูคุยนะครับผม
ขอสักกำมาได้แก
ข้าวไม่ต้องนะครับผม
ยอดครับสุดยอด
ข้าวไม่ต้องนะครับผมเอาแคบหมูเอา ไอ้นี่ครับฝีมือของบาวิดของ
อันนี้
นี่ครับผมแกงอุบพี่น้อง
แกงอุ๊บ
อุ๊บไก่ครับอุ๊บไก่
ดู
อันนี้สูตรแม่สอดเด้อ
น้ำแดงนะครับผม
อุ๊บไก่อุ๊บน้ำแห้งครับ
น่ากินมากครับผม
อืม
สุดยอดนะครับ
อ๋อชิม จิ้มให้เปิ่นพอกัน
ฮะ
ชิมชิมชิมเลย
มาเป็น จิ้มเปิ่นพอ
โอ้จิ้มอยู่ได้อ่ะ
จิ้มแฟนแฟนครับเปิ่นพอ
นี่ครับกับเขาของทีมงานหุบเขาหลายๆของห้องกับซิมี่นะครับแกงอุบน้ำพริก
ครับ ธรรมดา อืมตัก
อันนี้จอผักกาด
เจ้าผักกาดเจ้าผักกาดนี่
อันนี้ซุปครับผม
ครับ แล้วก็อันนี้ ถ้าใคร มาเที่ยวหาก็
อันนี้คือแคบหมูนะครับ
โอ้นี่
มาก็ <laughs> ก็ได้
ได้3ถุง
ตามดู
สามถุงครับสามถุงเนี่ย
ครับผม ครับผมครับผม
ยังไง
ยินดีต้อนรับแฟนคลับทุกคนที่จะมาเที่ยวหานะครับมื้อนี้เฮาก็ได้เมนูสำหรับการต้อนรับแล้ว
เออ
ครับผมมื้อนี้กับข้าวกันหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวให้บ่าววิทย์ชิมไอ้นี่ให้มึง แกงอุบไก่นะครับผม
ขอเป็นหนังแล้วกันนะ
โอ้ยนั่นละแซ่บเลย
มันงึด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 นี่นะ
งึดงึด
เดี๋ยวไอ้ชัดน้ำลายปั่น
ชอบเงี้ยเงี้ยชอบเงี้ยเงี้ยเออชอบเงี้ยเออ
ไอ้ชัดน้ำลายปั่น มาได้ครับ
ครับผมครับผมอยากฟังเสียงในปากนะงึดจริงบ่
เออ ได้ยินเสียง อาจจะค่อยๆก็
งึบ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 บ่
ได้ยินเสียงกึดๆอยู่นะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับผม อร่อยอร่อยอร่อย
มาเถอะมันเหมาะมันเหมาะแต่
ผมรู้แล้ว ผม <laughs> ครับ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  ส่วนผักหญ้ามีกับมีนี่ครับ
เอา อันนี้ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้มันบ่
อันนี้เขาบอกที่ผมเข้าไปเก็บมานะครับนี่คือผักอะไรนะพี่
ผักส่วนครัว
ผักกาดขาว
อันนี้ผักกาดขาวแต่มันเล็กอยู่
ผักกาดขาว
ก็ คือว่าถอนออกบ้างเพราะมันทีเกินมันทีเกิน
ถอนออกว่ามันทีจัดนะครับผมนี่ก็เป็นผักแพ้วนะครับหรือว่าผัก
ผักแพรวที่อยู่กระถางแล้วผักแพรวน่ะ
ครับที่อยู่กระถางนะที่ไปเก็บมานะ
เออ
เออน้องเขาถ่ายน้องเขามีผักส่วนครัวเนาะ
หรือว่าผักไผ่นะภาษา
ผักไผ่
เหนือเรียกผักไผ่นะครับผมอันนี้ก็พริกหยวก
อันนี้ก็
เกาหลี
เป็นผักที่ว่ากินแก้มกับยำหน่อไม้
แก้มกับไอ้ซุปหน่อไม้ยำ
ซุปหน่อไม้
อ่าจะ
หน่อไม้ครับ
ได้กินจะได้เนี่ยได้
กินแก้มกัน
ม้วนม้วนม้วนคุยเลยแหละ
เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้
มันเป็นของคู่กันนะ
ครับผม
หันจิ้มที่กิจกรรมแล้วนะ
ครับ
ปกติจะมีใบขิงเนี่ยเนาะปกติจะมีใบขิงกิน
ใช่ใช่ใช่แกกับซุปหน่อไม้เนอะ
แก้ม แต่ว่าอันนี้ ใบขิงกับผักแพรวเนี่ยสุดยอดครับ
ครับ ครับผม ต้องห่วง
โอ้คิดถึงบ้านครับ
คิดถึงบ้าน <laughs> ผมนึกว่ากินแล้วจะหายคิดถึงไม่ใช่ยิ่งคิดถึงบ้านใช่ไหมพี่
อาจารย์
ถึงบ้านเราแล้วโอ้
<laughs> ครับผม
ขอแย่งซีน
เนี่ย ว้า
เอา
เอาละ
โอ้
คนเหนือคนเหนือไม่สองคน
เดี๋ยว บาวีจะโชว์นะครับผม
ไปพอ
คนเหนือ
มาดับ
คนเหนือสองคน
เอา
ไม่ใช่มันคำใหญ่เป็นตะแซบนะนี่
โอเคครับโอ้ยหมอว่ามากนะ
เอา ผักไผ่คุยกับผักไผ่คุยกับยำหน่อไม้ครับผม
ครับ
คุยกับ
เออเอา
โอ้ยผมก็บอกไทยบอกแข็งเนาะ
เป็นยังเป็นยัง
สุดยอดเลยนะครับผม
ก็ได้ผมด่วนเหมือนกันเนาะ
หอมดวน
อ๋อมันฝนตกครับผมเกิดมาได้
หอมดวนนี่ก็ หอมดวนโอ้สุดยอดละ
ครับผมกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
หอมดวนหอมดวนก็คือหอมไอ้ใบ
กิน
เหมาะ
ไอ้
ข้าวน้ำกัน
เหมาะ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 
สะระแหน่นะครับใบ
นะครับผม
เหมาะเหมาะ
สะระแหน่หอมดวน ก็เข้ากันเลย
นี่ครับผ้าเขาของฮุบเขาไรลักเลยนะครับผม
คิดถึงบ้านเนาะ คิดถึงบ้านเลย
โอ้เหมาะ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 
สุดยอดนะครับผม
ล้ำ
กินไปเรื่อยน้ำกันครับผมพี่น้อง
ล้ำ ล้ำ
อืม
เหมาะทำยังเลยเลย
ฮะเหมาะเหมาะยำอ่ะ
เหมาะทำยังนึง
อ๋อ
ล้ำดี เอาว่าเล่นไปละ
สู้จะคำกันรู้ไอ้
เอาแล้วเข้ามีแล้วนี่
อืม
แค่หมูกับซุปหน่อไม้อะไรนะพี่
อืมสุดยอดอ่ะ
ยำหน่อนะ
อืม ยำหน่อ ซุปละซุปอีสานแต่ว่า
โอ้ยถ้าตำใส่โคกเนี่ยผมเรียกบ้านผมเรียกซุปหมดยกเว้นป่น
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ยกเว้นป่น ถ้าตำใส่โคก
อืม มันกำลังใหญ่ๆเลยสัตว์เนาะ
นะครับผม
กำลังจะใหญ่
ซุปหน่อไม้สูตรเนื้อครับ
มูนี่สุดยอดอะเวียดมีสารเคมีสักอย่างกินตึ้งหัก
เรียบโปเลยครับ สุดยอดเลย
อันนี้หา
ไข่สองโปเลยครับ
หากินไหนไม่ได้เด้อ
อะไรนะ
แบบนี้ในเกาหลีอ่ะ ก็มันปลูกเองแบบกินแบบ
อ๋อผักปลูกเอง
ว่ากินแบบสนิทใจนะแบบไม่ต้อง
ครับผม
ห่วงแบบเป็นสารเคมีเป็นสารเคมีอะไรอะนะ
ต้นอ่อนๆนี่ตัวแซ่บนี่เหมือนผักกาดน้อยเลยเนี่ย ครับผม
คือกินปลอดภัยอะนะ
ครับ
ไร้สาร
มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ถ้าเกาหลีไม่มีหิมะลงนี่จะปลูกกินทั้งปีเลย กิโลละเป็นล้าน
ครับผมพี่น้องครับสำหรับกับข้าวแลงนะครับผม กินมาได้
พอสมควร
เวลาพอสมควรนะครับถือว่าอิ่มนะครับผม
อิ่ม อิ่มอิ่ม อิ่มนำสำราญละ นั่งคุยกันเดี๋ยว
ครับผม ซุปหน่อไม้ก็เหลือหลายอยู่ครับผม ไอ้อะไรนะยำหน่อใช่ไหมพี่ยำหน่อยำหน่อ
ยำหนอยำหนอ อันนี้ทางวันนี้มาแอวเหนือ
แซ่บหลายพี่น้อง
แอวเหนือสองเมนูอันนี้ใกล้หมดละไอ
ครับผม จอผักกาด
จอผักกาดนี่คือเมนูทางเหนือเหมือนกัน
ครับผม
จอผักกาดก็เหมือนกับ ยังไงอ่ะทางภาคอีสานก็เหมือนกับ
แกงผักกาดนั่นแหละพี่
แกงต้มใส่ใบใส่มะขามเนาะใส่มะขาม
แกงผักกาดนะแกงผักกาดไอ้
ส้มๆซะหน่อยแกงส้มผักกาดไป
ครับผม
แกงส้มผักกาด
แกงอุบ แกงอุบก็เหลือก่อนถ้วยครับพี่น้องเด้อ
เอาด้วย
กับข้าวหลายกินได้บ่หลายครับพี่น้อง กินอันนี้สามคำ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 
ซี เคซี
อิ่มตัวเนาะ
เผ็ดเผ็ดขนาดละมันเนี่ยนะ
เอาไปโดนตัวไหนมาพี่เป็ด
เคซี
จักแล้วเผ็ดเลยนะ
โดนตัวนี้ป่ะ โดนตัวนี้ป่ะ
โอ้ไอตัวนี้แล้ว
ว้าย
บาเวทเล่นเท่านิ้วนะครับเลยลูกโดดครับผมแต่ว่านี่ครับ ใหญ่กว่านิ้วอีกครับ
<laughs> สงสัยจะเป็นหวัดตอนนี้
ดูโรเกาหลี
ครับผมครับผม
<laughs>
ครับผม
หมุกไหลอ่ะ
จังได้กับไก่จีอิ่มแล้วจังได้ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทั้ง3คลิปนะครับสำหรับเมนู ทอดแคบหมู แกงอุ้บไก่หรือว่า แกงซุปหน่อไม้หรือว่ายำหน่อไม้นะครับผม
ยำหน่อไม้แล้วก็ไอ้ จอผักกาด
จอผักกาด ครับผม
โอ้แต่เผ็ดแต่เอาเนี่ย
เผ็ดแท้
<laughs> เอา
ครับผมสำหรับบ่าวกับมื้อนี้ก็ นี่เลยออกไปเลย ครับผมตั้งแต่มื้อนี้ก็ บ่าวกับพวกเขาอะไรรักสตอรี่ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับทีมงานครับผม ผู้ใดอยากมาอยู่อยากมากินน้ำกันก็มาได้ครับ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับทุกคนทุกคนนะครับผม บรรยากาศทุกเขาเลยล่ะ มีความสุขนิดหน่อยนะครับผม
หลังเลิกงานนะ
ครับหลังเลิกงานวันที่บ่มีโอ แล้วเขาจะไลฟ์จักหน่อยนะครับผมจังใด แฟนคลับก็คอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมอย่าทิ้งอย่าปากันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ